ตั้งแคมป์หน้าหนาวก็ต้องทำร่างกายให้อบอุ่น เสื้อกันหนาวผ้าห่มต้องเตรียมกันไปให้พร้อมนะคะ และนี่เลย หมวกไหมพรมพร้อมผ้าพันคอขนนุ่มๆ จากร้านไหมพรมแม่ อี บี แฮนด์เมด จังหวัดมุกดาหารค่ะ นี่ค่ะใส่หมวกแล้วน่ารักไหมคะทุกคน
Wow.
ใครๆก็ต้องอยากได้เหมือนพี่เบนเน็ตแน่นอน เพราะหมวกใบนี้เป็นงานถักด้วยมือยามว่าง จากการทำร้านเสริมสวยของพี่เพน ใช่ค่ะพี่เบนเนทเพราะความรักและความสนใจการเรียนรู้แบบใหม่ๆของพี่เพนพอมีเวลาว่างพี่เพนก็จะมาดูแบบศึกษาแล้วก็ลงมือทำและแต่ละแบบแต่ละลายก็แทบจะไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเราจะได้หมวกใบเก๋ที่ถูกใจและไม่ซ้ำใครง่ายๆด้วย อย่างใบนี้ค่ะจิ๊บคิดว่าเป็นไอเทมเด็ดสายแคมป์อย่างจิ๊บเลยค่ะ ยังสามารถเป็นผ้าพันคอที่ทำให้อุ่นเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ เนื้อผ้านุ่มมาก จะใส่แบบนี้เก๋ๆก็ได้ ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะฟินสุดๆ งานฝีมือบวกความตั้งใจ กลายเป็นหมวกใบเก๋ที่มีให้เลือกหลากหลายสไตล์ ให้ชาวแคมป์อย่างเราได้ไปเลือกมาใส่กันหนาวกันนะคะ มาเลยจ้าเพจนี้เลยนะ